สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมมี ตัวอย่างนะครับ ความเสียหาย จากเชื้อราแล้วก็แมลงนะครับ ที่ทำลายใบทุเรียนของเรานะครับ มี หลายท่านนะครับ ส่งรูปเข้ามาให้ผมดู เดี๋ยววันนี้ผมมา แนะนำวิธีการในการรักษานะครับ แล้วก็ป้องกัน เดี๋ยวเริ่มที่ขออนุญาตเปิดรูปนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ขึ้นรูปให้ในวิดีโอ รูปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับผม เป็นทุเรียนเล็กนะครับ น่าจะเพิ่งปลูกได้ไม่เกิน3 เดือนนะครับ ตัวเนี้ย เป็นรูปของ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ สังเกตดูนะครับ ใบ เป็นสีเหลืองแล้วก็มีจุดสีดำๆนะครับ ตัวเนี้ย เกิดจากเชื้อรานะครับ เกิดจากเชื้อรา ส่วนเชื้อราชนิดไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผม เพราะว่า ราที่ทำลายใบทุเรียนเนี่ยมันก็มีหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิด ใบแบบนี้เกิดขึ้นในทุเรียนของเรานะครับ ตัวเนี้ยป้องกัน ที่สวนนะครับ ถ้าเกิดเป็นทุเรียนเล็กแบบนี้ ผมจะใช้สารเคมีนะครับ สารเคมีไม่ได้ใช้ อินทรีย์นะครับ ทุเรียนเล็กแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงจะเลือกใช้เคมีไม่ใช้อินทรีย์นะครับ ส่วนสารเคมีหรือตัวยาที่ผมใช้นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นยากำจัดเชื้อรานะครับ ผมจะใช้อยู่3ตัวด้วยกันนะครับ ก็หมุนเปลี่ยนเวียนกันไป ตัวหนึ่งก็คือไซมอกซานินบวกแมนโคแซฟนะครับ ตัวเนี้ยจะมาด้วยกันในถุงเดียวกันนะครับ จะมาด้วยกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเมทาเล็กซิลนะครับ สีเนื้อจะออกสีชมพูนะครับ ส่วนไซมอกซานินนั้นเนื้อจะออกสีฟ้าๆนะครับ ระยะเวลาในการฉีด ไอ้ตัวเนี้ย เราฉีดคุมเขาตั้งแต่ที่เป็นใบเพสลัดนะครับ ก็อย่างเช่นใบเนี้ยครับ ใบแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวโน้มลงมาให้ดูนะครับ ใบประมาณนี้นะครับ เอาเป็นใบเพสลัดแบบนี้เลยนะครับ ฉีดคุมเขา ในระยะใบที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาเฉพาะเชื้อรากับแมลงนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นเพลี้ย แล้วก็ พวกไรนะครับ เดี๋ยวเอาเชื้อราก่อน ยังอยู่ที่รูปนี้นะครับผม ฉีด ในลักษณะใบเพสลัดแบบนี้นะครับ1ครั้ง ฉีดคุมแค่1ครั้ง ถ้าเกิดสวนท่านไหนที่ มีฝนตกบ่อยๆหรือว่า อยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นเยอะๆนะครับ ก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง โดยห่างจากรอบแรกประมาณ 5-7 วันนะครับก็ยาตัวเดิมเลยนะครับ พอฉีดสมมุติรอบแรกเราฉีด ตัวยากลุ่ม A ไปนะครับ เดือนถัดไปหรือว่ารอบใบถัดไป นะครับก็เปลี่ยนกลุ่มให้เขาซะ แต่กลุ่มเดิมที่เราใช้ก็ยังวนกลับมาใช้ได้อีกนะครับไม่จำเป็นว่าใช้แล้วจะใช้ไม่ได้อีกนะครับก็วนกลับมาได้อีก ตัวเนี้ยเรื่องของเชื้อรานะครับผม แล้วก็ถัดมาอีก1รูปนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้อีก ตัวเนี้ยใบสังเกตดูนะครับต้นนี้สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก กิ่ง ยอดแทงได้สวยนะครับแล้วก็ใบมีเยอะด้วย เก็บเชื้อราได้นะครับต้นนี้เก็บเชื้อราได้แต่เก็บแมลงไม่อยู่นะครับ เก็บแมลงไม่อยู่ตัวนี้เป็นแมลงปีกแข็งนะครับแถวอีสานเรียกว่าแมงกีนูนนะครับอาการที่กินใบเป็นรูเป็นรูแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ย ส่วน การป้องกันนะการป้องกัน ฉีดยาแมลงตัวเนี้ยนะครับ เราจะฉีดกันอยู่ สองช่วงจังหวะด้วยกันนะครับก็คือช่วงที่เป็นใบอ่อนแล้วก็ช่วงที่เป็นใบเพสลาดแบบนี้นะครับใบอ่อนก็คือมันแทงยอดออกมาใหม่นะครับแทงยอดออกมาใหม่เราฉีดกับเก็บแมลงช่วงนั้น1ครั้งนะครับ ไม่ต้องซ้ำนะครับตัวนี้แล้วก็ปล่อยให้เขากลางเป็นเพสลาดแบบนี้นะครับ บวกเชื้อราแล้วก็แมลงเข้าไปในถังเดียวกันนะครับส่วนตัวยาแมลงที่ใช้กำจัดแมลงปีกแข็งตัวนี้ผมก็ ยังหาไม่ได้ 100% นะครับนอกจากยาผิดกฎหมายซึ่งผมไม่ใช้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็ ถือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็มีกินให้เห็นบ้างนะครับส่วนตัวยาตัวนี้ผมจะใช้มี เซเว่น85นะครับบวกไซเพอร์เมทรินแล้วก็ อะบาเมกตินนะครับบวกไซเพอร์เมทรินเหมือนกันไซเพอร์ตัวนี้จะเป็น 35% นะครับ ไซเพอร์ผมจะผสมทุกครั้งเปรียบเสมือนสารจับใบนะครับคลิปนี้ผม พามาดูวิธีการจัดการที่สวนผมเลยนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวยาที่ผมใช้อยู่ที่สวนเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับสรุปให้ ใบที่เกิดเชื้อราตัวนี้นะครับ ฉีดตอนเป็นเพสลาดแบบนี้นะครับ1ครั้งถัดไปอีก 5-7 วัน ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ใบที่เป็นแมลงเหมือนกันนะครับฉีดในระยะเดียวกันเลย นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องซ้ำนะครับ ฉีดครั้งเดียวพอ ผสมกับยาเชื้อรานะครับผสมกันฉีดในถังเดียวกันเลยนะครับ เราผสมยาเชื้อรา แล้วก็แมลงในถังเดียวกันแล้วก็ฉีดเลยนะครับในรอบแรกรอบที่2เราก็ฉีดแต่ยาเชื้อราอย่างเดียวแมลงก็ไม่ต้องใส่ละนะครับ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับอ๋อเดี๋ยวมี เสริมมาอีกนิดนึงนะครับ เรื่อง อินทรีย์วัตถุนะครับปุ๋ยคอกทั้งหลายแหละนะครับผมไปเจอมาใน เพจเกษตรอินดี้นะครับพอดีเลื่อนเจอวันนั้นก็เลย จะมาพูดให้ฟังนะครับเรื่องปริมาณธาตุอาหาร นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ปริมาณธาตุอาหารใน พวกมูลสัตว์ทั้งหลายนะครับนี่ นะครับมีขี้ไก่นะครับขี้ไก่สังเกตดูนะครับขี้ไก่เนี่ยจะมีไนโตรเจนที่สูงมากนะครับ เปรียบเสมือนปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยเปรียบเสมือนปุ๋ยตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวหลัง สูง นะครับ ซึ่งใส่ขี้ไก่สังเกตดูยอดแทงดีมากนะครับยอดแทงดีมากนั่นเพราะว่ามีไนโตรเจนที่ ปริมาณที่เยอะนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่กล้าใส่นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นขี้หมูนะครับขี้หมูก็คือ ไนโตรเจนถือว่าสูงนะครับแต่ มีฟอสฟอรัสที่เยอะนะครับซึ่ง ตามที่ทางเกษตรนะครับทางนักวิชาการได้ เขาเรียกว่าพิสูจน์มานะครับได้หาข้อสรุปมาก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสนั้นพืชนำไปใช้ได้น้อยนะครับ ก็เลยเกิด การใช้ปุ๋ยก็คือตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวหลังสูงนะครับ เนี่ยก็คือแต่ตัวเนี้ยฟอสฟอรัสมันสูงขี้หมูโดยส่วนตัวผมก็เลยมองว่าไม่เหมาะนะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัวเนี่ย หลายท่านก็กลัวเรื่องความเป็นเชื้อราใช่ไหมครับเรื่องว่าใส่แล้วมันจะเป็นเชื้อราใบเหลืองใบอะไร ตัวนี้เราก็ต้องมีการจัดการนะครับเรื่องขี้วัวเดี๋ยวกลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับผมทำไว้อยู่ ไนโตรเจนก็ อยู่ในระดับที่ดีนะครับฟอสฟอรัสอยู่ในระดับที่ต่ำ โพแทสเซียมก็โอเคครับผมเนี่ย มีใส่ได้นะครับก็คือมีขี้ไก่กับขี้วัวนะครับซึ่ง ตรงคอนเซปต์ที่ผมทำอยู่ที่สวนเลยนะครับก็คือปุ๋ยขี้ไก่กับปุ๋ยขี้วัวที่ผมเลือกใช้เป็นปุ๋ยคอกนะครับส่วนปุ๋ยขี้หมูผมไม่ใช้นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ ผมต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับข้อมูลตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพูดผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมเนมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ